เศษพลาสติกรอบตัวใช้แล้วรีไซเคิลได้ พลาสติกใสแข็ง ใช้ทำขวดน้ำดื่ม รีไซเคิลเป็นเส้นใยเสื้อกันหนาว พลาสติกใสทนความร้อน ใช้ทำภาชนะบรรจุอาหารจานชาม รีไซเคิลเป็นชิ้นส่วนในรถยนต์ พลาสติกเหนียวแตกยาก ใช้ทำขวดนมบรรจุภัณฑ์แช่แข็ง รีไซเคิลเป็นขวดน้ำ
น่ารู้เรื่อง ไข้เลือดออกพ่อแม่ต้องรู้อาการแบบนี้ ลูกเสี่ยงเป็นไข้เลือดออก 1. มีไข้สูงกว่า 38.5 นาน 2 ถึง 3 7 วัน แม่อย่าไว้ใจ อาจไข้ขึ้นจนช็อก 2. ไข้ ลดแล้วแต่ลูกยังซึมเบื่ออาหารคลื่นไส้อ่อนเพลีย 3. พบจุดแดงเล็กๆตามร่างกาย เรื่องมีเลือดออกตาม ไหล่ฟัน 4. ปวดท้องบริเวณตับ บวมโตกดแล้วเจ็บ 5. หิวน้ำบ่อย 6. ปัสสาวะน้อยหรือนานเกิน 4-6 ชั่วโมง 7. ลูกบี
อันไหน ลูกเบบี
ลูกเบบีมักร้อนกวนตลอดเวลา 8. อาการหนักจะช็อกหมดสติเสียชีวิตใน
ทำให้คิดและที่จะเลิกทำและเกิดความไม่รับผิดชอบ เหนื่อยร่างกายจะตอบสนองด้วยการอ่อนแรงทันที เบื่อสมองจะสั่งไม่ให้เรียนรู้ต่อและหยุดสิ่งที่
อ่านว่าวิตาอ่านบ่ ไม่ อ่าน
กำลัง ทำไม่ได้
เล็บมือยาวคนแล้ว
เป็นการขับไล่ตัวเองจากสิ่งที่ทำหรือปิดการเรียนรู้ของเรา
จาก
เพิ่มกากใบ และ วิตามิน 1 สูง
จูงใจ
จูงใจ มากกว่าบังคับ 2 ตกแต่ จานอาหารให้สวยงาม 3. แต่งร่างให้กินง่าย 4. ทำบรรยากาศให้ผ่อนคลาย 5. ชวนลูกมีส่วนร่วม เสริมความรู้สึกดีๆ 6. เมนูเด็กก็มีผักได้ 7. ลดพื้นที่ขนม เพิ่ม
ปูนใสแข็งแรง ใช้ทำปากกาไฟจราจร ป้ายโฆษณารีไซเคิล ปูนใสแข็งแรง ใช้ทำปากกาไฟจราจร ป้ายโฆษณารีไซเคิล ปูนใสแข็งแรง ใช้ทำปากกาไฟจราจร ป้ายโฆษณารีไซเคิล ปูนใสแข็งแรง ใช้ทำปากกาไฟจราจร ป้ายโฆษณารีไซเคิล ปูนใส